โอเคครับทุกคนในตอนนี้นะฮะผมได้ไปโหลด mod อะไรมาก็ไม่รู้ครับ เป็นผู้หญิงจีนหมวยๆนะฮะอย่างกระเทวนัทยิงธนูได้เนี่ยโอเคยิงโคตรแรงด้วยดูนัดเดียวตายนะครับ นี่ไงนัดเดียวตายมันมีท่าพิเศษด้วยนะครับนั่นก็คือท่าคลิกขวาเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูครับ นี่คลิกใส่เจ้าคอยาวด้วยอ่ะ คลิกขวา เรียบร้อยเอาไม่เห็นตายเลยยิงพิเศษไม่ตายแต่ว่ายิงธรรมดาตาย รู้สึกว่ายิงธรรมดาจะมีประสิทธิภาพมากกว่าครับก็คือแบบยิงต้นไม้ล้มได้เลยอะโอ้โหโคตรโกงเหมือนจะเป็นธนูล่องหนด้วยนะก็คือผมมองไม่เห็นธนูเลยครับเวลามันยิงเนี่ยระยะยิงมันประมาณไหนวะประมาณนี้ถึงปะอุ้ยประมาณนี้ก็ถึงครับ โอ้โหสุดยอดมาไกลๆหน่อยเราไกลๆโดนอยู่ดีวะ โอ้โหใช้ได้อยู่แต่ว่าในวันนี้นะฮะเราไม่ได้จะมาเล่นตัวนี้ครับตัวที่เราจะเล่นนะฮะก็คือเป็นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนี่เห็นป่ะคนตัวที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะฮะก็คือเจ้าตัวนี้เลยโอ้โหโคตรโหดโคตรอลังการก็คือไอ้เจ้า2ตัวนี้ครับมันเป็นมอดเดียวกันครับผมก็เลยเอาผู้หญิงมาเดินเล่นก่อนแต่ว่าใจความหลักๆของเราในคลิปนี้นะฮะก็คือจะมาเล่นเจ้าตัวนี้เลยดูเหมือนว่ามันจะเป็นแนวเซนทอร์ปะหรือว่ามันขี่อยู่วะ เหมือนมันจะไม่ได้ขี่นะครับเหมือนจะเป็นร่างกายของมันเลย แบบเป็นเซนทอร์แต่ว่าเซนทอร์มันจะเป็นม้าไงอันนี้มันดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะชื่อของมันนะครับก็คือ Giant Sword Knight เวล375โอเคไหนลองขี่หน่อยดูดิทุกคนเห็นตัวละครเราปะก็คืออยู่ใจกลางเลยครับอย่างกับ Power Ranger บังคับหุ่นยนต์อะไรอย่างนั้นน่ะไหนมีท่าอะไรบ้างคลิกซ้ายคลิกซ้ายอ๋อเป็นการโจมตีธรรมดาที่ค่อนข้างช้าครับเดี๋ยวเรามาลองท่าคลิกขวากันดีกว่าคลิกขวา มาเป็นชุดมาเป็นชุดสำหรับท่าเนี่ยไม่ได้อลังการไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครับดูเป็นท่าโจมตีธรรมดาเลยครับแต่ผมว่า damage มันน่าจะเอาเรื่องอยู่นะไม่แน่ใจว่าจะต่อกรกับเจ้า Warship of the Ark ได้หรือเปล่านะฮะมาตัวแรกก็เจอสีพิเศษเลยตัวมันค่อนข้างเล็กครับ ฟาดดาบไปหนึ่งทีโดนไหมไม่โดนโอเคโดนละร้อยเหมือนตรงนั้นนะครับจะมีเจ้าลิงตัวน้อยอยู่ประมาณ3ตัวเดี๋ยวเราจะคลิกขวาฆ่ามันนะครับ มา วิ่งมาวิ่งคลิกขวาคลิกขวาทีเดียวพอโอเคไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเน้นความแรง อุ้ยอุ้ยติดไฟทำไมติดไฟวะอุ้ยตัวนี้มีโดโดเล็กอยู่ครับโดโดเล็กกับไจแกโนโตซอรัสไม่ใช่ไจแกนอินโดมินัสเล็ก มาคลิกขวา ขอ test คลิกขวาหน่อย มาใกล้ๆโอ้โหกระยะผิดพลาดไปหน่อยแต่ก็โดนอยู่โอเค คลิกซ้ายอุ้ย ได้อยู่อึดอยู่อึดอยู่อึดอยู่คลิกขวาโจมตี มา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  มา มาดิโดนรถเล็กก่อนก็ได้มา หัวดาบไป หัวดาบคลิกขวา คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาเหมือนมันตีไม่ค่อยโดนเลยครับรู้สึกว่า hitbox มันจะแปลกๆโอ้ย รู้สึกว่ามันตีไม่ค่อยโดนเลยนะ hitbox มันยังไง
1 hour later.
มาครับถ้าอาละวาดกับเจ้าไดโนเสาร์ธรรมดาเนี่ยมันก็จะดูธรรมดาไปครับเดี๋ยวผมจะมาอาละวาดกับเจ้าโดโดเล็กฮะ Let's go ผมได้ค้นพบท่าใหม่ด้วยนะครับนั่นคือการ กดตัว X แล้วมันก็จะกระทืบแล้วก็กอดแกว่งสายฟ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้าเจอเจ้าโดโดเล็กค่ะ ไม่ไหวเหรอไอตัวที่ผมขี่มันดูโหดมากเลยนะแบบลักษณะร่างกายมันนะแต่ทำไมมันสู้ไม่ได้เลยวะก็คือไอ้เจ้า Reaper King นะครับสามารถ1v5 กับเจ้าโดโดเล็กได้สบายเลยแต่กลับกันนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้ครับแต่ว่าลักษณะภายนอกของมันเนี่ยดูโหดมากเลยหรือว่าผมอาจจะประเมินพลังมันสูงไปครับเดี๋ยวผมจะลองมา1-1กับเจ้าโดโดเล็กในเลเวลที่เท่ากันดูนะฮะดูดิว่าจะสู้มันได้ไหม มา 1-1กันกด X ไป1ทีใช้เอฟเฟกต์ มากระทืบหน่อย เอ้า อะไรวะ สู้ไม่ได้ What the fuck มาครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะฮะผมจะลองเอามา1-1กับเจ้า Giganotosaurus Rex นะฮะดูดิว่าจะไหวไหมในอัตราเลเวลที่เท่ากันนะฮะ562 เท่ากันเลยโอเคเราจะเปิดก่อนแล้วกันมาดูดิจะสู้ไหวไหม1-1นะครับอันนี้มากด X ท่าพิเศษหน่อยกระทืบแล้วก็ตวาดสายฟ้าโอเคมาตวาดดาบต่อครับคลิกซ้ายรัวๆคลิกซ้ายรัวๆคลิกซ้ายรัวๆคลิกขวาบ้างดีกว่าลองคลิกขวาใช้ได้พิเศษบ้าง ฟัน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 ผมไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์การฟันเลยนะครับแบบเหมือนฟันไม่โดนอะมาไหวไหมจะไหวไหมตีโคตรช้าเลยครับมาตีช้าพอกันโอเคสามารถสู้ได้อยู่ครับก็คือสามารถเอาชนะได้แบบว่าค่อนข้างที่จะ เลือดนี่คือแบบ เกือบครึ่งอะลดอะมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองมา rematch กับเจ้าโดโดเล็กดูนะฮะในอัตราเลเวลที่เท่ากันเหมือนเดิมนะฮะ562 1-1เหมือนเดิมมาโดโดเล็ก เราจะไหวไหมเมื่อกี้เราอาจจะผิดพลาดครับที่เราแพ้มันมาเราเปิดก่อนคลิกซ้าย คลิกซ้ายโอ้โหไม่ไหวเหมือนเดิมโอ้ตีโคตรแรงโดโดเล็กโอ้ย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 โอ้ no อะไรอ่ะโอ้โหก็คือเหมือนกับว่าจะไหวแค่กับไดโนเสาร์ธรรมดาเพียงเท่านั้นครับถ้าเป็นไดโนเสาร์แบบค่อนข้างที่จะไปอีกเลเวลหนึ่งอ่ะคือสู้ไม่ได้เลยครับและการเล่นของมันนะฮะก็ค่อนข้างที่จะทื่อนะครับดูไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่แม้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ที่เยอะนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถึงใจเลยทุกคนครับไอ้เจ้าตัวนี้นะรูปร่างมันดูโหดก็จริงนะแต่บอกเลยว่า status มันเนี่ยโคตรกากเลยครับ1-1กับเจ้าโดโดเล็กยังสู้ไม่ได้อ่ะอันนี้ผมไม่ได้ด้อยค่าเจ้าโดโดเล็กนะครับโดโดเล็กมันก็โหดแหละแต่ผมดูจากลักษณะท่าทางมาแล้วเนี่ยมันน่าจะโหดกว่าเจ้าโดโดเล็กนะมันดูเหมือนเป็นแบบแนวนักรบโบราณอะไรประมาณนั้นนะครับบอกเลยโคตรผิดหวัง คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับอาจจะมีประมาณนี้แหละครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเอามันไปสู้กับตัวอะไรแล้วเพราะว่า hitbox การโจมตีของมันนะครับก็ค่อนข้างที่จะแปลกๆเหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดนเหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดนก็คือโดนต้มจนเปื่อยเลยครับไอ้เจ้า mod นี้นึกว่าจะโหดแบบว่าสามารถสู้กับเจ้า Warship of the Ark ได้อะแต่ว่าเจ้าโดโดเล็กยังไม่ไหวเลยแล้วจะไปสู้ได้ไงล่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่รู้แล้วว่าจะเอามันไป vs กับตัวอะไรเอาว่าง่ายๆถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะสำหรับ mod นี้ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับไม่ค่อยโหดเลยสุดท้ายนะครับผมก็ขอจากลาท่านผู้ชมด้วยภาพนี้แล้วกันโอเคบ๊ายบาย